กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ อยู่ผมอีกแล้ววันนี้ fishinggod จริงๆแล้วไม่ได้อยากเล่น fishinggod อยากจะเล่น Alien Hunter แต่ว่า มันมา fishinggod ยังไงก็ไม่รู้ก็กดไปแล้วด้วยก็เลยอ่ะ เล่นสักหน่อยก็แล้วกัน บางทีก็ แต่จริงๆอ่ะไม่อยากกลับไปเล่น Hunter เพราะว่าแบบ แม่งเอ้ย พูดแล้วก็เจ็บลุยดีกว่า เมื่อวานเราทำแบบทำยอดจัดๆ โคตรฟู กดไลค์ด้วยนะครับน้องๆวันนี้ เรียกว่าเล่นปูเจ เช็ดเป็ดเช็ดไก่ นี่ไงล่ะ <coughs> เอามาก่อนตัวแรก มันช่างดูเดือดและเข้มข้นจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าผมจะทำได้นะ สำหรับปลาอ้วนตัวสีทองที่เราเล็งกันมานาน แต่ว่ามันอาจจะไปเร็วก็ได้นะ ใช่ฮะ มันจะเป็นแค่ลูกฟุก แค่มันให้เราตัวเดียว แล้วมันก็เอาคืนไปแล้ว ดูมันทำ โคตรเจ๋ง ขึ้น10เลย มาเลย น้อง นี่ โอ้โหร้อยเดียว ร้อยเดียว ร้อยเดียว ให้ผมร้อยเดียว มันเกินไปแล้วนะ มัน โอ้โห มาดิ เอาดิ เอาดิสักทีดิมึงอะ สักทีดิ เอ้ย คุยกันได้ คุยกันได้กูลดแป๊บ หน้าตึงๆว่ะ <laughs> หน้าตึงๆอ่ะ เขาว่าแล้วเราคุยกันได้ ถุงเกลือแก โอ้ เนี่ย ถุง 2,000 ก็มีไม่ให้ยิง ตึงโชมาดไว้ มังกร ปืน10กูได้100เดียว ปืน5กูได้100เดียวโอ้โห แรนดอมสุดๆฉุดไม่อยู่ มันเอาจัดอะเนี่ย มันทำตึงจัดๆอะจริง มีคนได้ไฟฟ้า โอ้โหทำจริงเหอะสงสัยผมจะแบบ เสียเที่ยวอ่ะรอบเนี้ย เสียเที่ยวอ่ะดูดิ ไอ้พวกหามันเล่นสุดเลยอ่ะ ไม่ได้แล้วบอกเลยว่าไม่ได้แล้วตัวเนี้ย มันเอาสุดเลยว่ะท่านผู้ชม ใส่กู้คืนยาก กู้คืนยากสุดๆ อย่าโอ้แย่ว่ะท่านผู้ชม สู้ไม่ไหวว่ะ สู้ไม่ไหวว่ะ โอ้โห โอ้ไปเถอะไปเลเซอร์อันเดียวผมไปแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ใส่หัวแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเก็บเศษนิดนึงไปละชิ่งดีกว่า โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ชิ่งดีกว่า โอเคก็วันนี้ อุ้ยนึกว่าจะขึ้น 2,000 ได้อ่ะ ไม่ได้ว่ะ โอ้โหโอเคก็วันนี้ลากันไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.